สวัสดีค่ะ พบกับช่องใสใสเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กสู่กิน พี่จังฟ้าวแล่นไป เฮาก็นี่เนาะ ว่ารถมอเตอร์ไซค์ <laughs> มาเข้ากล้องพอดี นี่เฮาก็หูดเนาะ หูด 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 ไว้ถ้าต้มน้ำเดือดๆ ใส่น้ำเดือดๆ บ่ต้องเอาหลายนาทีดอก เพิ่นสินี่เฮา เห็นบ่ น้ำเดือดๆ เนาะ เดี๋ยวเด้อสิให้เบิ่งเครื่องแกงนำ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเฮาก็ลงเลย เอาลงต้มเลย ต้มน้ำเดือดๆ เด้อ ผู้ใดเนาะผู้ถือกล้องให้ว่าติ ถือเอง นี่ผู้ใด น้ำเดือด พูด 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 บ่ต้องไปนี่เลย ปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อไปเลย เอ้า ลืม นี่ล่ะค่ะ เครื่องแกงเฮาเนาะ ก็สิมีนี่เนาะ ใบย่านาง ใบย่านางสิแกง สิยอง ยองเอาน้ำมันเนาะ ก็นี่ใบมะกรูดเนาะ นี่ใบมะกรูด นี่ภาพยนตร์ ภาพยนตร์หมู โอ้ ภาพยนตร์โค นี่ก็ลูกโดด นี่ลูกโดด นี่ก็ข่า ข่าอ่อน นี่ตะไคร้ พร้อม รินน้ำออก ต้มเดือดว่างหั้น รินน้ำออกแล้ว นี่กำลังสิต้มอีกครั้งที่สองเนาะ มันจั่งสิบ่ขมเนาะ ให้มันจืดจักหน่อย ในที่สุดเฮาก็นะได้ยองน้ำย่านางแล้วเนาะ ก็เตรียมพร้อมสิแกงแล้ว นี่ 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 ข่าตะไคร้ ภาพยนตร์ เฮาทันได้ย่าง แล้วก็มาทุบๆๆ เนาะ นี่ใส่ใบมะกรูด ที่จริงต้องมีใบผักขา หรือว่าชะอมเนาะ ใส่เนาะ ต้มสองน้ำแล้วเฮาก็รินน้ำออกเนาะ นี่สองน้ำแล้ว จืดแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเทน้ำย่านางใส่ เทน้ำย่านางใส่ ใส่หนัง ตะไคร้ ใบมะกรูด ลูกโดด ใส่ใบเตย โอ้ย ลืมตำบักพริก ใส่ตำบักพริก ใส่สีสันคือพริก หอมแกง ไม่บักหลาย สุกแล้ว หน้าตาสิเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ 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 นี่แล้วก็มีข่า มีตะไคร้ อุ้ย น่ากินหลายหลาย เพราะว่าสิใส่เพลงเอาเนาะ